วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดอกเตอร์เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นางจารุวรรณ พูลสวัสดิ์ รองปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมโครงการส่งเสริมสุขภาพ สูงวัยรักเรียน โรงเรียนผู้สูงอายุ ครั้งที่ สี่ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีกิจกรรมนันทนาการละลายพฤติกรรม โดยทีมวิทยากร ณ ศูนย์บริการสาธารณสุข ชุมชนศรีบัวบาน